วิธีการเก็บข้าวเหนียวไม่ต้องนึ่งบ่อย ใส่ถุงร้อน พอเย็นแล้วเข้าตู้แข็ง ยามจะกินเอาออกมาอุ่นไมโครเวฟ 2 นาทีนะคะ ถ้ามีโอกาสก็หยิบออกมาไว้ก่อน กินได้ทันใจ ไม่ต้องนึ่งบ่อยๆ ลองทำดูนะคะ อร่อยเหมือนนึ่งใหม่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมานึ่งข้าวเหนียวเนาะ เป็นข้าวเหนียวที่แช่2 ชั่วโมงนะคะ โดยการ ผสมกับน้ำอุ่นเนาะ แล้วทีนี้ เราจะมานึ่งข้าวเหนียวเยอะๆเลย แล้วทีนี้จะจัดเก็บยังไงนะคะ ในต่างแดนเนาะ ที่ได้สะดวกวันไหนที่เราหิวๆจะได้ออกมากินได้นะคะ พอข้าวเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำอย่างนี้เนาะ เหมือนบ้านเราเรียกอะไรนะซวยข้าวเป็นบ่ เนาะทำข้าวให้มันคลายร้อน ก่อนที่เราจะไปใส่ถุงร้อนนะคะ ใส่ถุงร้อน เก็บไว้ ได้กินเวลาเราเหนื่อยงานมานะนี่คือวิธีการ เก็บข้าวเหนียว ไว้กินยามรีบนะคะ ไม่ต้องนึ่งทุกวันเนาะ นี่คือกระติบของวันนี้นะคะ เดี๋ยวไว้กินกับแกงหน่อไม้กันเนาะ และที่เหลือรอให้เย็นตัวแป๊บนึง นี่คือถุงร้อนที่ยายจ๋าซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ที่เราพร้อม เข้าอุ่นในไมโครเวฟได้เลยเนาะ เราก็จะ มาทำเป็นแพ็คๆอย่างนี้เลยนะคะ รอบนี้ได้ถุงเล็กมานิดนึงนะคะ ถุงใหญ่หมดไปแล้วเนาะ ไปเมืองไทยจะซื้อถุงร้อนแบบนี้มา เพราะที่นี่หาซื้อไม่ได้นะคะ เหมือนงานบ้านเราเหมือนซื้อถุงข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวร้านไก่ย่าง อยู่ได้นานนะคะแบบนี้ พอเด็กๆหิวเลิกจากเรียนมาเราทำงานเหนื่อยๆมาก็จะเอามาเข้าไมโครเวฟ อุ่นได้เลยนะคะเด็กๆก็ถุงนึงก็จะพอดีเนาะ สำหรับเด็กๆนะคะ จะประมาณนี้เลยปั้นใหญ่ๆ วิธีการเก็บข้าวเหนียวใส่ตู้แข็งไว้กินสะดวกสบายทุกครั้ง ยามหิวนะคะไม่ต้องนึ่งทุกครั้งเนาะ อันนี้พร้อม กินเดี๋ยวนี้นะคะกับแกงหน่อไม้ ลองทำดูนะคะเรานึ่งข้าวเหนียว1 อาทิตย์เราอาจจะได้กินได้หลายๆวัน รอให้ข้าวเย็นนะคะรอให้ข้าว เย็นแล้วเราถึงจะเอาเข้าตู้แข็งนะคะ